โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะคะสำหรับหนุ่มๆสาวๆชาวละอ่อนเหนือค่ะกับการประกวด Campus Star 2023 เพื่อเฟ้นหาดาวดวงใหม่เข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้วสำหรับการคัดเลือกหนุ่มสาวมหาวิทยาลัยตัวแทน 4 ภาคในโครงการ Campus Star 2023 ซึ่งเป็นรอบของภาคเหนือค่ะ โดยจะคัดเลือกนักศึกษาที่มีบุคลิกภาพดี มีความโดดเด่น ผ่านการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ตามความสามารถที่ตัวเองถนัด พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง Mono29 และในวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะ จะเป็นการบุกภาคเหนือเพื่อคัดเลือกตัวแทนตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงบ่าย 2 ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 เซ็นทรัลเชียงใหม่ นอกจากนี้จะยังได้พบกับศิลปินชื่อดังอย่างพี่พีทพีระ ที่จะไปให้กำลังใจพร้อมกับโชว์เพลงเพราะๆให้น้องๆได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ